งานฟาร์มนี่หลายบ่อยู่ประเทศออสเตรเลียนี่
เออหลายครับ
บ่ต้องย่านตกงานบ่ถ้าได้มาเนาะแปดเนาะ
เจ็ดแปดได้แหละครับ
โอ้เอาหลักฐานให้หัวหน้ากอยเบิ่งก่อน
โอ้โหเดี๋ยว
สวัสดีครับเป็นมุกดาพาเลาะครับ อี พี สองครับมื้อนี้เฮามาอีกแล้วเฮามาผัดไทม์ไอ้อยู่ฟาร์ม เอ ดี ครับที่ผมได้ลงไปแล้วได้ลงคลิปแรกไปแล้วนี่ครับสตอในโดมครับมื้อนี้เฮามาอีกแล้วเขาสิสังเกตว่ามื้อนี้สตรอเบอรี่ปัดโทนี่ครับมื้อนี้แดงหลายครับมื้อนี้นี่นี่ครับมื้อนี้แดงเต็มลูกแล้วครับแดงเยอะมากๆกลัวจะซ้ำครับงามเนาะ
อืมถ่ายดู
นี่
ซับไทยครับถ่ายไปอืมเอาแล้วส่งให้หน่อยงามเนี่ยเอาให้มัน
ถ้าชอบพอยังก่อน
พาเลาะ
นี่ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพบรรยากาศ อี พี สองให้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกครับประเทศเปิดนี่พากันมาเลยครับนี่
เดี๋ยวนี่หิวข้าว
มาเอาเงินครับตอนนี้หิวข้าวดิตอนนี้สี่โมงแรงว่ะ
อืมสิบโมงแล้วนะ
ตอนนี้สี่สี่โมงแรงนี่ครับพอเก็บข้างนอกแล้วเขามาต่อข้างในอีกครับมันนี่นี่มาถ่ายถ่ายให้เบิ่งอีกนี่
ไม่ตลอดเลย
โอ้โหคุณนะครับตาสะออนครับครับโลหนึ่งกับซิปเทอัพครับนี่ครับร่องกลางโอ้เอเล่อยู่ครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปเอารถทอรี่ข้างหน้าไปไกลผมเอารถทอรี่น้อยแล้วก็มาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งภาพบรรยากาศเพื่อนๆเขาเก็บกันนะครับว่าจะได้จากเทกันครับติดตามกันเบิ่งครับ
สบายดีนะมา
นี่ครับบอง
เออ
บอง how how old are you
เลยเลย
ฮะ
เลย
how อายุเท่าไหร่
อ๋ออายุอ่ะเจ็ดห้า
ฮะ
เจ็ดห้า
เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้ายังเห็นงานได้ครับ นี่
ยังไหวยัง
เบาได้เบาเด้อครับลูกพี่
ห้าร้อยแล้วครับแต่ยังไม่กลับครับ
นี่ครับ ห้าร้อยยังประกับโอ้หัวก้ามือนี่ไผ่น้อนี่สาวทางไหนน้อห้าร้อยยังประกับเอาคักเพื่อน
เออ ตาย
เขาจะเอารถพุ่นครับเอารถน้อยแล้วก็มาเข็นเก็บในโดมเก็บส้นเขาหากันสองกลุ่มครับโอเคครับที่ตามกันเบิ้งครับนะครับตอนนี้ก็ได้เอารถเขาโลกันแล้วเก็บให้หมดเก็บให้หมดโอ้แดงเต็มเลยครับมันนะตาสะอ่อน
นี่เราเก็บไปข้างนึงแล้วกลับมาอีกข้างหนึ่งนะครับเด้อครับเอาเอาเอาครับทีละข้างครับ
เก็บทีละข้าง
แล้วเอาสตอมา
ได้กี่เทแล้วกง
เอ้ยยังไม่รู้เลยครับเจ็ดสิบครับเจ็ดสิบครับ
กงอยู่จังหวัดอะไร
ครับข้างในนี่ครับ
ลำปางครับ
ลำปางโอ้พี่อยู่ใกล้บ่ไหวว่ะใจเฮียว่ะเดี๋ยวขึ้นเอาขึ้นเอานะครับเจอคนละปางแล้วครับเดี๋ยวพาเบิ่งครับโอ้บอดกลับมา
เอออยู่
นี่ครับเก็บที่สวยแล้วครับ หนูนิดเก็บได้สวยมากหนูนิดอยู่จังหวัดอะไรครับ
ค่ะ เชียงรายค่ะ
เชียงรายครับนี่สาวเชียงราย
เชียงไฮ้เจ้า
นี่ครับ เก็บเก่าแล้วครับสเต็ปเก่าเก็บเรื่อยๆแต่วันนี้ลูกจะดกครับลูกหลาย นี่ภาพบรรยากาศ บอดกับฮวานอยู่ไปมาอยู่ ครับวันนี้อากาศจะร้อนหน่อย เมื่อไรติ นี่ครับภาพบรรยากาศ เก็บในโดมครับ มื้อนี้ก็บ่ฮ้อนปานใดครับมื้อนี้อากาศบ่ฮ้อนปานใด อากาศดี ช่วงนี้ถ่ายให้พี่ให้น้องอยู่เมืองไทยได้เบิ่งก่อนเพิ่นสิได้เอาไปศึกษา เพื่อประเทศเปิดสิได้ เข้ามาเฮ็ดงานเนาะ ตอนนี้แรงงานขาดแคลนนะครับอยู่ประเทศออสเตรเลีย โอ้กองเอเลียอยู่ครับนี่ รกๆครับวันนี้ครับ บอดกระเสิร์ฟน้ำเรื่อยๆครับ พนักงานฮ้อน นี่ครับ ครับ อยู่นี่น่าจะมีสิบเทครับสิบเทอัพ คนอยู่นี่ยี่สิบแปดคนครับอยู่ฝั่งนั้นอีกประมาณ ยี่สิบแปดยี่สิบห้าถึงสามสิบครับ โอเคผมจะพายางเบิ้งอีก สักพักครับ น่าจะโกงสุดโลพุ่นละครึ่งโล ขออนุญาตถ่ายก่อนนะครับหัวหน้าก้อยกระเสือบน้ำลูกน้องครับลูกน้องห้อน นี่เก็บไปทีละข้างครับเก็บข้างซ้ายแล้วก็มาข้างขวา น้องอ้อมเฮา มาเบิ่งมือใหม่ครับ
เดี๋ยว
ครับนี่มือใหม่มากไปได้เก็บในโดมบ่ปวดหลังเนาะ
อืม
นี่ก็อยู่ฟาร์มเคยนั่งรถเก็บครับครั้งแรกแม่นบ่เนี่ย
เก็บตายไปเพื่อน แมน
ครั้งแรกเก็บร้อยเปอร์เซ็นต์ดันรถไปเลยเอาตัวดันไปดันไประวัง ระวังรถอันนั้นเด้ เข้าข้างนะมันมันโดนลูก
อ๋อเจอนั่นนะ
นี่ครับเห็นไหม วันแรกครับเดี๋ยวก็จะมาพาทามเรื่อยๆละคนเก็บบ่ทันครับเก็บบ่ทันแน่นอนคนบ่หลายเพราะช่วงนี้คนงานขาดขาดแคลนเนาะ
แค้นหลาย
หัวหน้า
ครับสวัสดีครับ
หัวหน้าเคนฝากฝากฝากพี่ฝากน้องด้วยประเทศเปิดแล้ว
เออใครว่างใครว่างก็ติดต่อมาเด้อ
เออ นะ
ผู้ใดว่าง
ไผอยู่ออสเตรเลียเนาะตอนนี้เนาะ
เออ
ฝากกับติดต่อหัวหน้าเคนครับ
งานไลน์
แต่อยู่เมืองไทยก็รอประเทศเปิดก่อนเนาะ
<laughs>
งานนี่ งานฟาร์มนี่หลายบ่อยู่ประเทศออสเตรเลียนี่
เออไลน์ครับ
บ่ต้องย่านตกงานบ่ถ้าได้มาเนาะ
ครับ
มันยากที่เฮ็ดวีซ่ามา
ได้มาเราก็ต้องกลัวมีงานรับรองเยอะแยะ
นี่ครับนี่จากปากหัวหน้าเลยนะครับนี่
เออ รอเปิดประเทศไว้
รอเปิดประเทศก่อนเนาะ ครับบ่ต้องห่วงครับเรื่องงานนะครับที่ผมเคยเอาให้พี่ให้น้องได้ฟังแหละครับ
เอาเอา
โอ้อันนี้เก็บอย่างเดียวครับใส่แว่นตาดำ
เจ้าใส่แว่นตาดำค่ะ
น้องออมคนจังหวัดใดครับ
ลำปางเจ้า
ลำปางเจ้านี่
อืม
น่าเริ่มมาลำปางแล้วครับผมก็โอเคครับเดี๋ยว
คนเหนือทั้งนั้น
ไปถ่าย
มาครับมาครับ
นี่ออกครับได้เทหนึ่งแล้ว
คุณว่าตาอยู่เริ่มอยู่ ฮ่าตาได้ออกทีวีอ่ะตา
ให้พี่ให้น้องอย่างเดียวน่ะถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอายุเจ็ดสิบห้าโอ้พี่น้องเขาก็ถามมาขนาดว่าอายุหลายเฮ็ดงานได้บ่ผมว่ามาได้บ่
โอ้ย
ขอให้มาได้เนาะอ้ายเนาะ
ได้เบิดครับ งานสบายสบายนี่เห็นไหมนี่
นี่
ไม่ได้ยกได้แหมมันยัง
แม่นบ่ไอ้บัวขอให้เขามาได้
เมียน
เขามาได้เฮ็ดมันก็มี
เข้ามาได้ที่ทำ
เอ่อวิธีใดก็ได้ก็แล้วแต่เนาะ
เมียนครับ
ครับเดี๋ยวว่าหลายก็
ได้วันละหมื่นถึงได้อะไรละวันละหมื่น
สิผิดอีกวะ ไอ้ยา เพิ่นได้ห้าร้อยแล้ววันนี้เนาะนี่แหละครับ
ห้าร้อย
สิบเทได้บ่นี่
แต่ยังไม่กลับบ้านครับ
น่าจะสักแปดบ่
สักแปดเนาะ
เจ็ดแปดได้แหละครับ
โอ้เอาหลักฐานให้หัวหน้ากอยเบิ่งก่อน
โอ้โหเดี๋ยว
ไปเบิ่งในคลิปเด้อ
มาตาด้วยความ
เบิ่งในคลิปเด้อให้เก็บจังไดนะ
หัวกามาเป็นพระเอกแล้วทีนี้
นี่นะครับนี่ครับอายุเจ็ดสิบห้าครับ
พักคนก้อนกันนะฮ้อนนะ
อายุเจ็ดสิบห้าปีครับเก็บเก่งขนาดเลยวัยรุ่นบ่ทันนะครับนี่
อาถังไม่สบายอ่ะตา
คนคนแคมเบเนียครับ
อาถังอาถังปวดอ่ะอาถังงอป่ะ
โอ้สองเทแล้ว
ครับผม
มาตรฐานเท่าว่าอ่ะโอเคผมก็จะได้ไปเก็บสตรอเบอรี่ละนี่แหละครับภาพบรรยากาศครับอยู่ดูนี่ก็ยืนเก็บไปเรื่อยๆนะครับก็ยังที่หัวหน้าเพิ่นว่าแหละครับบ่แม่นผมเว้าเอานะครับก็คือว่างานนี่มีครับมีหลายครับงานฟาร์มคนงานขาดแคลนครับที่ประเทศออสเตรเลียตอนนี้คนงานขาดแคลนนี่นะลูกสตรอเบอรี่ผมก็เชื่อว่าผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าประเทศเปิดครับประเทศออสเตรเลียก็ต้องเอาคนเข้ามาครับเอาคนเข้ามาเพราะว่าคนงานนี่ขาดหลายครับแต่ก็จะเป็นวีซ่าเกษตรหรืออีหยังก็ตามแต่นะครับวีซ่านักเรียนก็บ่แม่นว่าเฮ็ดงานบ่ได้นะครับเฮ็ดงานได้แต่จะมีชั่วโมงการทำงานกำหนดไว้ว่าเฮ็ดจักชั่วโมงอาทิตย์หนึ่งต่ออาทิตย์ต่อหยังนะครับครับมันจะเป็นลักษณะนี้ครับผมก็จะบ่ลงลึกเรื่องของวีซ่านะครับเพราะว่าผมผมบ่มีรายละเอียดเรื่องวีซ่าแต่เรื่องงานนี่ผมให้ได้เต็มที่ครับนี่ครับโลผมต่อไปครับพูดแหละโอเคครับเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งว่าเขาได้จากที่กัน นี่ครับสรุปแล้วก็ เจ็ดเทครับบ่ฮอดบ่ฮอดสิบครับได้เจ็ดเทครับ เทง่ายๆครับลูกแดงๆเลย บางคนก็หกเทเจ็ดเทบางคนก็แปดเทนี่หกเทครับ ประมาณนี้ <laughs> นึกว่ามันสิได้เป็นสิบเทเนาะมันห่างเนาะ
เออมันแห้งแล้วครับเออเริ่ม
ครับ ก็ถือว่าโอเคครับก็ถือว่าใช้ได้ ฝนก็สิตกลงมาแล้วครับช่วงค่ำๆ <laughs> ครึมๆแล้ว ตกเลยเนาะอยู่ในโดมบ่กลัวละ โดมนี่ก็มีความพิเศษครับเปิดได้ครับ โอ้แสดงว่าเห็นมาตรฐานเนาะ
ครับผม
ครับนี่ สามารถเปิดได้ครับ
เปิดปิดอัตโนมัติถ้าถ้าฝนตกก็ ปิด
ปิดอัตโนมัติ
ครับ <laughs> นี่สร้างใหม่ครับทั้งนั้นเขาถมดินนั่น
โอ้ถือว่า กำลังจะเฮ็ด
ครับสร้างเพิ่มครับ
โอ้กะขนาดอนาคตนี่คือหลายครับ หลายแฮง โอเคครับนะครับ นี่ครับสรุปแล้วก็ เจ็ดเทครับบ่ฮอดบ่ฮอดสิบครับได้เจ็ดเทครับ เทง่ายๆครับลูกแดงๆเลย บางคนก็หกเทเจ็ดเทบางคนก็แปดเทนี่หกเทครับ ประมาณนี้ <laughs> นึกว่ามันสิได้เป็นสิบเทเนาะมันห่างเนาะ
เออมันแห้งแล้วครับเออเริ่ม
ครับ ก็ถือว่าโอเคครับก็ถือว่าใช้ได้ ฝนก็สิตกลงมาแล้วครับช่วงค่ำๆ <laughs> ครึมๆแล้ว ตกเลยเนาะอยู่ในโดมบ่กลัวละ โดมนี่ก็มีความพิเศษครับเปิดได้ครับ โอ้แสดงว่าเห็นมาตรฐานเนาะ
ครับผม
ครับนี่ สามารถเปิดได้ครับ
เปิดปิดอัตโนมัติถ้าถ้าฝนตกก็ ปิด
ปิดอัตโนมัติ
ครับ <laughs> นี่สร้างใหม่ครับทั้งนั้นเขาถมดินนั่น
โอ้ถือว่า กำลังจะเฮ็ด
ครับสร้างเพิ่มครับ
โอ้กะขนาดอนาคตนี่คือหลายครับ หลายแฮง โอเคครับนะครับ โอเคครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะให้เอกมุกดาพาเลาะครับเป็นกำลังใจ ให้เอกมุกดาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ อ่าผมก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคนที่ดูคลิปติดตามคลิป เอกมุกดาพาพาเลาะครับ ขอบคุณจากใจจริงครับเอกมุกดาพาเลาะ ครับสวัสดีครับ